เป็นไงคะวันนี้เต็มที่เลยหลากหลายบทบาท
เต็มที่ครับวันนี้ก็ทั้งแสดงด้วยแล้วก็เตะบอลด้วยครับผม
โชว์
ศูนย์หน้าผ้าเย็นหรือเปล่าคะ
ศูนย์หน้าหอบแฮกๆนิดหน่อยครับ
นี
สนามมันให่ญ่
แต่พี่เกดเขาบอกว่าวางเราเป็นดาวยิงเลยนะคะดาวซัลโว
ใช่ครับใช่ครับติดที่ต้องออกมาโชว์นี่แหละไม่นั้นก็ยิงไปแล้วฮะ
แล้วโชว์ล่ะคะโชว์วันนี้โชว์
โชว์ดีเลยฮะ
เป็นไงบ้างเอ่ย
ดีทุกคนเลย
นี่แล้วเราอะเรา
เราอะ
ของเราโอเคของเราโอเคฮะ
เออเป็นไงนาที่ได้เห็นพี่โอได้ออก step เยอะขนาดนี้
ใช่ เป็นเรื่องเป็นราว
คือเราก็ชอบอยู่แล้วครับเราก็เป็นสายนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แรปเปอร์เราแรปเปอร์
ใช่ฮิปฮอป
สานฝันเลยไหมพี่โอวันนี้
สานฝันวัยเด็ก
แล้วฝันสำเร็จไหม
แป๊บนึง เด็กฝันเยอะจังเลย หลายความฝันจังเลยโอ้
เป็นนักบอลด้วยเป็นนักร้องด้วยนักแสดงอีก
แล้วอะไรดีที่สุดคะ
เอาน่าจะนักร้องนะฮะ
แต่ว่าใดๆก็คือวันนี้เห็นบอกว่าจันจีก็ไปให้กำลังใจ
ใช่ครับ
เขาไม่สบายอยู่
แต่ผมไม่เจอเขาเลยนะฮะ น่าจะให้กำลังใจคนอื่น
เอ้าเหรอพี่จะฝากถ่ายรูปให้เธอพี่ก็ไม่เห็น
ครับ
ไม่แต่เห็นก็อยู่บนนะ
ใช่ครับ
เอ้าเขามาหาใครอ่ะ
มองกลางค่ะลูก
เขาน่าจะมาหาน้องๆครับหาเพื่อนเขาครับ
อ๋อเป็นไงบ้างคือเขาถอดสายน้ำเกลือมาเลยหรือว่ายังไง
เขาหายแล้วครับเขาไม่ได้ถึงกับถอดมา
บอกแล้วว่าแฟน
ไม่ก็พี่อาบอกว่าถอดสายน้ำเกลือมาเลย
ไม่ใช่เพราะที่พี่เตรียมมาว่าจันจีออกจากโรงพยาบาลถอดสายน้ำเกลือมาเชียร์
เรือมาเชียร์
โอ้ก็ตอบว่าใช่พี่เขาถอด
ใช่ครับพี่เขาถอดปึ๊ดเลยแล้วก็มา
เออ
ได้พาดหัวได้
พาดหัวรอไว้แล้วว่า
ใช่
แต่ว่าความเป็นจริงคือ
ความเป็นจริงคือหายแล้วแล้วก็มานี่แหละ
แฟ้มภาพเหรอ
ใช่
นานยังหายนานยัง
โอ้
ครับผม
หายนานยังคะ
อะไรนะ
หายนานยัง
สู้อีก
หายนานยัง
หายนานยังหายนานหรือยัง
เพิ่งหายเขาเพิ่งหาย
ดีมากดีมาก
เขาเพิ่งหายใช่
ก็คือหายมาทันเชียร์เรา
สมแล้วเป็นนักแสดง
ใช่ครับบิดปิดน้ำเกลือมาเลย ใช่
เป็นไงบ้างพี่โอเราดูแล take care เขายังไงบ้าง
มึงจะเอาอีกเหรอ
take care แล้วไม่ได้เจอ
ไม่ไหวแล้วนะ
ก็
หมายถึงตอนที่เขาป่วยหมายถึงตอนที่เขาป่วย
อ๋อเขาป่วยก็มีไปเยี่ยมครับพาไปส่ง
แล้วเขาดีใจไหมที่เราไป
ก็พอประมาณนะพอประมาณ ใช่ครับ
เป็นคู่ที่หวานดีเหมือนกันนะคะ
โอ้มีอะไรใหม่ๆ
อะไรนะ
เป็นคู่ที่หวานดี
ใช่ครับ
โอ้มีอะไรอัปเดตไหมคะ
เออ อัปเดตใหม่ๆเพราะว่าเมื่อกี้พี่รู้สึกว่ามันดูช็อต feel มันดูเป็นแฟ้มภาพไปอ่ะ
มีอะไรให้พี่อัปเดตไหมคะ
มีอะไรอยากเล่ามั้ยมีอะไรอยากเล่า
ไปเที่ยวไหมสงกรานต์แบบ
สงกรานต์นี้
มองกลาง มองกลางใช่ค่ะ
ถ่ายภาพยนตร์ครับของแจ็คแฟนฉัน
พี่ถามเหมือนเขาเครียดมากเลยเขาบอกว่าโอ้ให้กำลังใจเขาสร้างเสียงหัวเราะแต่เขาเครียด
ครับ ใช่เพราะว่าเขาหน้าที่เขาแบบว่าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเขามีหลายหน้าที่เขาก็อาจจะแบบ แบบมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับก็ให้กำลังใจกัน
เราสัมผัสได้ตรงนั้นไหมว่าเขาแบบว่าไม่ค่อยคุยกับใครฝนตก
ใช่เงียบเลย พี่เคยเห็นแจ็คเงียบไหมล่ะ
เนี่ยกำลังจะถามว่า
moment ตรงนั้นมันสัมผัสได้ไงว่าโอ้ยทำไมแจ็คดูเงียบ
เพื่อนรักแบบเพื่อนรักไม่แซวเพื่อนรักไม่คุยเลยใช่แต่ก็ให้กำลังใจเขาบอกเดี๋ยวเอาใหม่
อ๋อ
จริงๆพอมันมีปัญหาในกองอื่นฝนตกนู่นเนี่ยมันมีสะดุดที่คิวมาว่าคิวแต่ละคนคือซูเปอร์สตาร์หมดเลย
ไม่มีนะครับส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของอากาศด้วยแหละครับก็แบบว่าฝนตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเรามี
แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เราให้กำลังใจแจ็คยังไงบ้างเดินไปบีบไหล่บีบลูก
ผมจะให้กำลังใจเขาห่างๆครับชู mini heart ให้เขาอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้มอง
เออ
ครับ
ไม่เพราะเขาบอกว่าฝนเขาบอกว่าฝนตกแล้วมันแบบว่าเขาอุตส่าห์ไปปักไอ้นี่ตะไคร้สรุปคือตกหนักกว่าเดิมเลยยกกอง
ไอ้เขาบอกอยู่ว่า
ตู้มเลยครับคราวนี้โอ้โห
เออ
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
เออ
ได้ดูแน่นอนเรื่องนี้
ได้ดูแน่นอนจ้ะ
ค่ะแล้วมาริโอมีผลงานอีกไหมคะ
ผลงานตอนนี้ครับก็มีYouTube ครับโอละลาไปดูได้เลยครับ มีไปเที่ยวแล้วก็มีแบบว่าโอละลา Collector ด้วยครับ
มีแขกรับเชิญที่จะมา spoil ได้ไหมคะ EP ใหม่เมื่อไหร่ยังไง
นี่อะไรที่ชื่อ
EP ใหม่นี้เดี๋ยวจะมีเป้อารักษ์มาครับ
โอ้
ท็อปวัยหนุ่ม
มาทำอะไรคะ
มานั่งโอละลาไง
ไม่ทำท้าเพออะไรหรือเปล่า
บอกไม่ได้เป็นความลับแต่ต้องติดตามในโอละลา ใช่แต่ว่าเป็นภารกิจที่น่ารักมากๆอะไรเงี้ยครับฝากติดตามด้วย
สรุปไม่มีไปไหนกับจันจีเลยเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีครับครับผม
เขาตอบว่าเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไม่ได้
เพราะเขาก็ต้องดูแลตัวเองครับ ใช่ครับช่วงนี้
คือเราให้เขาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ไม่ผมไม่เจอเขาเลยผมมา
เขาหมายถึงวันนี้
ไม่แล้ววันนี้คาดว่าจะเจอมันที่ฝากรูปแต่พี่ไม่มีรูปประกอบ
ได้โอ
ได้เดี๋ยวถ่ายให้ครับ
โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะเอาขอบคุณแฟนๆหน่อยพี่โอแฟนคลับเยอะ
ที่วันนี้เขามาเชียร์เยอะ
ขอบคุณแฟนๆช่อง3แฟนๆน้องๆทุกคนเลยครับที่วันนี้แบบพร้อมใจกันมาให้กำลังใจนะครับก็ขอให้สนุกครับกับ55ปีช่อง3ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ถ่ายภาพนิ่งค่ะถ่ายภาพนิ่ง
โอ้ย